สวัสดีค่ะนีน่าทาโรต์ไพ่ยิปซีตรีภพนะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายนะคะ ในหัวข้อดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้จะมาในคอนเทนต์ของชาวราศีตุลนะคะ ผู้ที่เกิดแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ จนถึงวันที่อ้าวไม่ใช่สิ ราศีตุล สิบหก ตุลาคม จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์ตัวนี้ได้เลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าทำนายแบบภาพองค์รวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครแบบเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตก็พอนะคะ อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะ ออราเคิลของคุณนะคะ ใบนี้บอกว่าจงทำให้ชีวิตของตัวเองมันดูง่ายขึ้น เพราะว่าอะไรรู้ไหม อะไรที่มันแบบว่า หนักเหนื่อยสำหรับคุณ เป็นภาระหนักสำหรับคุณนะ ขอให้คุณ อ่า วางมันลง นะคะ วางมันลง อะไรที่มันเป็นสัม สัมภาระที่มันไม่จำเป็นในชีวิตของคุณนะคะ เรารู้สึกว่ามัน มันหน่วงสำหรับเรา มันถ่วงเวลาคุณ ถ่วงการทำมาหากินของคุณน่ะ คุณวางมันเลยนะ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ปล่อยมันได้เลย ทิ้งมันไปเลยก็ได้นะคะ อ่า หรือ บางท่านนะคะ อาจจะไปเจอปัญหาที่ จุกจิกกวนใจไม่สบายใจนะคะ อะไรที่มันไม่จำเป็นในชีวิตคุณก็วางมันลง แล้วคุณก็เดินหน้าต่อไปนะคะ โฟกัสกับสิ่งที่เอง กับสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ เอาง่ายๆเลย มันมีคำคำนี้เป็นคติที่นีน่าใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุด อันนี้นีน่าให้เป็นเคล็ดลับ พูดย้ำเสมอเลย ตู้เย็น เรามีตู้เย็นอยู่หนึ่งใบ ของกินน่ะเรามีของกินในตู้เย็นถูกไหม แต่เราต้องเลือกนะว่าควรเอาของกินประเภทไหนเข้าตู้เย็น เป็นของกินที่เรากินเสร็จแล้ววันนี้แล้วมันเหลือ แล้วเราเอาเข้าตู้เย็นเก็บไว้ แล้วพอวันรุ่งขึ้นวันต่อมา ถามว่าเรายังจะเอาของกินที่มันแบบ เหลือเนี่ยกินไหม กิน แต่บางคนก็คือค้างไว้นานไง ค้างไว้สองวัน สามวัน สี่วัน จนของในตู้เย็นมันเน่า แต่ยังไม่เก็บทิ้งเลย อ่า นะคะ เช่นเดียวกัน อะไรที่มันค้างในตู้เย็นที่มันเน่ามันนานแล้วเนี่ยค่ะ ก็คือเก็บทิ้งได้เลยนะ นะคะ ไม่ต้องไปเสียดายมัน เมื่อก่อนน่ะ พ่อกับแม่นี่น่าจะ จะเป็น เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่านะ คนโบราณน่ะเนาะ เออ มีความหัวโบราณก็จะ กินข้าวเสร็จมันไม่หมดนะ อย่างเช่นน้ำพริกป่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ปลาทู หรือแกงอะไรอย่างเงี้ย แกก็จะเก็บใส่ตู้เย็นนะ เก็บใส่เป็นหม้อไปเลย เอาแบบยกเป็นหม้อ <laughs> เขาบอกว่ายกเป็นหม้อเป็นถ้วยนะ เข้าตู้เลยนะ แล้วก็ค้างสามวันสี่วัน ไม่เก็บ นี่น่าต้องไปรื้อ รื้อ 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 เหมือนจัดระบบใหม่ให้หมดเลย แต่ยัง ยังมีความเสียดายไหม เขาก็ยังมีความเสียดาย ตรงเสียดายตรงที่คือเขาก็บ่นให้เราเนาะว่าไปเก็บทิ้งทำไม เดี๋ยวเขาจัดเองอะไรเงี้ย เป็นทุกคน น่าจะเป็นทุกบ้าน แต่ว่าจนนี้นะ รู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วเราต้องมีตู้เย็นคนละใบคนละเครื่องแล้วแหละนะคะแยกให้พ่อกับแม่ตู้หนึ่งเราตู้หนึ่งคือคือตู้ตู้ของเราจะเป็นแบบมีผลไม้มีนมมีขนมจะแช่ เอาไว้เลยมีน้ำมีแค่นี้ผักก็เก็บคือผักของสดก็คือของสดเราจะไม่เอาของที่กินแบบ ไม่หมดนะคะ เออมาเก็บไว้ในตู้เย็นน่าจะเคลียร์ให้กินกินให้หมดภายในวันนั้นหรือถ้าเรารู้สึกว่าเรากินไม่หมดถูกไหมเราก็ทำแค่น้อยๆเทแต่น้อยๆพอประมาณจะได้ไม่เป็นแบบเหมือนของเหลืออะไรประมาณนี้เช่นเดียวกันคุณก็เป็นแบบนี้เหมือนกันไม่ต้องไปเสียดายนะคะอันนี้คือคำแนะนำของเขาอะไรที่มันง่ายๆกับชีวิตนะทำไปเลยอะไรที่มันยากๆไม่ต้องไปทำนะคะแล้วก็ใบนี้นะคะได้หมายเลขสี่สิบสองนะคะ หมายเลขสี่สิบสองบอกคุณนะคะว่า อ่า มันจะเป็น มันจะเป็นจริงตามนั้นที่คุณต้องการความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่การจินตนาการนะคะภาพความสำเร็จอย่างชัดเจนจงยอมรับในตัวเองในแบบที่คุณเป็นนะคะคุณอยากจะเป็นคนแบบไหน ให้เราสร้างภาพของคนที่เราต้องการจะเป็นขึ้นมา แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าตามเป้าหมายของคุณก้าวไปข้างหน้านะ โดยปราศจากการหาข้ออ้างว่าทำไมถึงทำไม่ได้ ข้ออ้างคุณบอกว่า อันนี้แหละสำคัญจริงๆมันไม่ได้สำคัญ เพราะคุณอยากจะแบก ใช่ไหมคะ อืม แต่จงมองหาวิธีที่มันจะเป็นไปได้แทนเราไม่มีสิ่งนี้แล้วเราไปได้ไหมเราไปต่อได้ถูกไหมคะ ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงก็ตามสิ่งสำคัญก็คือการที่คุณได้ลงมือทำตามเป้าหมายที่คุณได้วางเอาไว้จงจำเอาไว้ว่าความล้มเหลวนั้นนะคะมีค่าเท่ากับความสำเร็จเพราะเราสามารถนำประสบการณ์ที่ได้รับนะคะจากความล้มเหลวนะมาปรับปรุงแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานใหม่ที่ดียิ่งกว่าเดิมได้นะคะ อ่าแล้วก็ ใบนี้นะคะ อืม ใบนี้ให้พร ให้พรเกี่ยวกับเรื่องของ แห่งความสำเร็จ โชคลาภความสุขความเจริญรุ่งเรืองสมปรารถนาในสิ่งที่คุณหวังนะคะก็ขอให้คุณรับพรดีๆนี้ไปนะคะ อ่ะเรามาดูกันต่อนะคะราศีนะจะมีราศีเมถุนมีนแล้วก็ ธนูนะคะสามราศีนี้นะคะที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของคุณนะคะ อืม โอเคเรามาดูที่สิบใบแรกของคุณนะ อ่าอันนี้คือ สี่ สี่ไม้เท้านะคะ แปดถ้วย สามถ้วย The Moon The Star อดีตที่ผ่านมาของบางท่านเนี่ย เจ็บปวดมาก คือมืดมิด มืดมน หรืออารมณ์เหมือนแบบ มันดู มัน มันไม่ได้บอกว่ามันดิ่งลง แต่มันเป็นอารมณ์เหมือนแบบ พลังงานของความทุกข์ นะคะ หม่นๆ สีเทา จะสว่างก็ไม่สว่าง จะขาวก็ไม่ขาว จะดำก็ไม่ดำ ไม่มืด อะไรประมาณนี้ จะมืดก็ไม่มืดสนิทเลย แต่มันเป็นอารมณ์แบบสีเทา มีความวิตกกังวล มีความเครียดนะคะ บางท่าน ระวังมันจะเป็นเกี่ยวเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะ แพนิค กังวล อะไรพวกนี้ค่ะ ให้ระวังด้วยนะ The Moon The Star เอ่อ เจ็ดดาบนะคะ Wheel of Fortune นะคะ อ่า สามดาบนะคะ The Hierophant นะ อืม แล้วก็เจ็ดไม้เท้านะคะ พลังงาน เหนื่อยแต่ก็สู้นะ อืม เพราะว่าที่ผ่านมาบางคนน่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดี ไม่รู้จะหาทางออกยังไง สุดท้ายก็คือเหมือนไปพึ่งเกี่ยวกับการพิธีกรรม ต่างๆ บางคนอาจจะเป็นพิธีกรรมในทางศาสนาก็ได้ บางคนอาจจะแบบเป็นพิธีกรรมเกี่ยวกับอย่างอื่น เช่นการมู เอ่อ ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่า เอ่อ ไปทำเกี่ยวกับบุญสะเดาะเคราะห์ คือมันได้หมดเลยนะ มันได้หมดเลย แต่มันแปลกมากราศีตุล คือสิ่งที่น่าอยากจะทักก็ มันเป็นแนวเหมือน มีขึ้นมา บอกว่าบางท่านอะเหมือนคนที่ดวงตกแล้วก็ไปทำของแก้ของ นะคะ แก้ของโดนของ หรือเกี่ยวพวกเรื่อง เรื่องของอะไรนะ คุณไสยอวิชชา หรือเป็นพลังงานอื่นๆที่ไม่ใช่คุณไสยก็ได้ แต่มันเป็นพลังงานลบอะค่ะ อ่า แต่มันเป็นพลังงานลบ อืม ทักเรื่องของสุขภาพกันก่อนนะ เกี่ยวกับเรื่องของโรคซึมเศร้า กระเพาะอาหารนะคะ แพ้ เอ่อ เกี่ยวกับระบบหัวใจ กระดูกสันหลัง เกี่ยวกับ เอ่อ โรควิตกกังวลนะคะ โอเคค่ะ โอเค วิตกกังวลหรือแพนิคอะไรพวกนี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยว เดี๋ยวนะคุยกับลูกก่อนแป๊บนึง อะไรคะ ค่ะค่ะค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ คือน่าเลี้ยงลูกสาวไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ต้องคุยกับเขาด้วย อ่า เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งปากมดลูก มีบางท่านเป็น เอ่อ ต้องใช้คำอะไรดี มีความเสี่ยงนะ ต้องบอกว่าความเสี่ยงเป็นเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งปากมดลูก แต่ บางท่านอาจจะแค่ระยะ เริ่มต้นเตือน หรือบางท่านยังไม่รู้ตัวว่าเป็น แต่กำลังจะไปตรวจ แล้วอาจจะแบบตรวจเจออะไรประมาณนี้ หรืออาจจะกำลังไปตรวจก็ได้นะคะ อืม เกี่ยวกับ ไวรัสตับอักเสบ มีไวรัสตับอักเสบ ไวรัสตับอักเสบนะ ซึมเศร้ามาแรงมากเลย อืม คือไม่รู้ว่าคุณ เครียดอะไรอะ อ่า เกี่ยวกับช่องคลอดมดลูกเหมือนที่น่าบอกไปเมื่อกี้อะ มะเร็งปากมดลูกอะ ให้ไปตรวจด้วยนะ มีอาการปวดหัวนะคะ จมูกนะคะ หรือเกี่ยวกับเป็นหวัดคัดจมูกอะไรพวกนี้นะคะ บางคนทำจมูกทำดั้ง เกี่ยวกับหัวเข่า โรคเกาต์อะไรพวกนี้ก็ต้องระวังนะคะ มีอาการผมร่วงเพราะว่าเครียดเยอะนะคะ อืม อันนี้คือราศีตุลเนาะ โอเค อันนี้คือสุขภาพที่เขา เตือนขึ้นมานะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ เพราะว่าบางท่านกินน้ำน้อยมากนะคะ ดื่มน้ำน้อยนะคะ ทีนี้ในพลังงานทั้งหมดเนี่ย เขาพูดถึงเรื่องของคำว่าจินตนาการของการทำงาน พูดในเรื่องของการเดินทางนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของรถ บางคนออกรถป้ายแดงนะคะ เอ่อ หรืออยากจะได้รถเร็วๆนี้ หรือบางท่านเกี่ยวกับค่างวดรถหมดไปแล้ว เพิ่งจะหมดไปเดือนสุดท้ายนะคะ บางท่านมีกลยุทธ์ในการวางแผนการทำงานนะคะ บางท่านนะกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะ จากที่แบบ เอ่อ ไม่ใส่ใจตัวเองเลยที่ผ่านมา ตอนนี้คือกลับมาสวยมาหล่อขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ บางท่านให้ความรู้องค์ความรู้เป็นครูบาอาจารย์ เป็นครูเป็นอาจารย์ เป็นผู้สอนหนังสือเป็นโค้ชก็ได้ค่ะ โค้ชนะคะ หรือเกี่ยวกับ บางท่านนะคะ มีเกณฑ์ขายบ้านขายที่ดินนะคะ อสังหาริมทรัพย์นะ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ความรักไม่ค่อยจะสมหวังในช่วงนี้นะคะ หรืออาจจะ เพิ่งถูกทำให้เจ็บช้ำน้ำใจมาก็ได้ อืม นะคะ บางท่านนะคะ ชอบสวดมนต์ไหว้พระ รักษาศีลห้า รักษาศีลแปดไปปฏิบัติธรรมนะคะ หรือกินเจนะคะ ศีลแปดก็ได้ หรือว่า สร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างพระประธานนะคะ บางท่าน บางท่านมีคนที่พยายามที่จะติดสินบนคุณ อยู่ที่ว่าคุณจะเอาหรือเปล่า แต่นี่น่ารู้สึกว่าสุดท้ายคุณก็ไม่เอา ไม่รับสินบนของใครนะคะ อันนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณในในเดือนนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยภาพเหตุการณ์ที่ที่เป็นอยู่นะตอนนี้สิ่งแรกคือคำว่าการทำงาน นะคะ การทำงานความคิดสร้างสรรค์ของคุณหรืองานที่คุณได้ทำผลงานของคุณในตอนนี้นะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างนะคะกำลังจะเดินไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จนะคะ หรืออาจจะหมายถึงผลงานเป็นที่น่าพึงพอใจบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่ตัวเองต้องการ บางท่านนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของแบบ ได้แต่งงานนะคะ เป็นครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝานะคะ มีงานแต่งนะคะ บางท่านเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกก็คือการแยกทางแยกทางเดินจากบางเรื่องบางอย่าง การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก หรือว่าเดินออกมาจากสถานการณ์แย่ๆ แล้วก็เดินหน้าต่อ move on ต่อไปนะคะ บางท่านมีกลยุทธ์ในเรื่องของการทำงานการวางแผนนะคะ ในช่วงนี้ หรืออาจจะหมายถึงว่า อ่า เป็นช่วงที่ มีความสุข สิ่งที่คุณอยากทำมากๆ คือตอนนี้ คือความสุข ที่คุณได้พบเจอใครบางคน หรือบางท่านได้เจอคนที่ถูกใจ หรือได้สมหวังในเรื่องของความรัก ได้มีโอกาสแต่งงานที่น่าบอกไปเมื่อกี้นะคะ สิ่งที่อยากจะทำ มี คือน่ามองว่าบาง บางคู่บางท่านนะ มีเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเยอะ แต่เพื่อนแบบ เพื่อนตายเนี่ยคือหายากมากบางท่าน มีเกณฑ์ได้เข้าสังคมนะคะ มีการวางแผนทำการตลาดกลยุทธ์กับเพื่อนของคุณนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของบริวารนะคะ บริวารคอยช่วยเหลือคอย support คุณดีมากนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของอุปสรรคที่คุณเจอนะคะ หรือสิ่งที่คุณพยายามที่จะแก้ไข หรือสิ่งที่คุณสงสัยมานานแล้ว เอ๊ะ เอายังไงดี มันจะมีทางออกไหม คุณจะมีทางออกนะคะ มีทางออก ให้คุณลองเอาประสบการณ์ที่คุณมีที่คุณเคยใช้อะค่ะ นะคะ แล้วมันได้ผลน่ะ เอาออกมาใช้อีกครั้งหนึ่งในรูปแบบที่คุณเคยใช้นะคะ คุณจะมีทางออกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักอย่างที่บอกไปแล้ว คือบางท่านมีเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยสมหวัง นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่ เกี่ยวกับความสูญเสียในเรื่องของความรัก การแยกทางกัน เรื่องรักที่เจ็บปวดไม่ ไม่สบายใจ การไม่เข้าใจกัน บาง เอ่อ เรียกว่านะ คู่ของคุณหงุดหงิด ชอบชวนทะเลาะ เรื่องจุกจิก อะไรแบบนี้ค่ะ ชอบขัดแย้งกับคุณ อ่า ประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้น หรือถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบจุกจิกหรือเรื่องเยอะ เขาอาจจะกำลังเจอปัญหาอะไรบางอย่าง ที่ ที่ต้องการกำลังใจมากๆ ต้องการฮีลใจ อยากได้ใครบางคนฮีลใจเขา อ่า แบบนี้ก็ได้ค่ะ เจอเรื่องแบบ ที่ ไม่น่าประทับใจ ความคิดหรืออุปสรรคที่เขากำลังเจอก็ได้นะคะ หรืออยากจะให้คุณเข้ามาช่วยเหลือ support อันคือเนื้อ อันนี้คือชีวิตคู่ของคุณนะ เกี่ยวกับเรื่องของความคิดในใจของคุณตอนนี้ มีบางท่านนะ อยากจะไปทำบุญมากๆเลย เช่นอยากจะสวดมนต์ไหว้พระ อยากจะรักษาศีลห้า อยากจะรักษาศีลแปด หรืออาจจะหมายถึง อารมณ์เหมือนไปทำบุญที่วัด ประมาณนั้นนะคะ อารมณ์เหมือนไปทำบุญที่วัด แล้วก็ พูดถึงในเรื่องของอนาคตของคุณด้วยนะ อนาคตเนี่ยสิ่งที่คุณได้ทำเอาไว้นะคะ หรือสิ่งที่คุณเคย ทุ่มเทให้กับใคร ระวังจะมีคนหักหลังคุณ ทรยศคุณ แอบแทงข้างหลังคุณ ไม่ว่าด้วยประการใดๆก็ตามนะคะ ทรยศด้วยเรื่องอะไรบ้าง เช่น กระทำผิดบางอย่าง ลักษณะเหมือนแบบแอบกระทำนะคะ แบบลับๆ ไม่บอกคุณ หรือการทำผิดแบบ ลักขโมย อะไรประมาณนี้ค่ะ หรือขโมยอะไรบางอย่างของคุณไปแล้วบางส่วน ปิดบังซ่อนเร้นคุณ ก็ได้เป็น เป็นเหมือนกันนะคะ เป็นเหมือนกัน อืม แล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องของความรักอีกอันนึง ก็คือเขาบอกว่าบางท่านจะมีอุปสรรคในเรื่องของความรัก รักที่ต้องแอบซ่อนเอาไว้นะคะ หรือเกี่ยวกับปัญหานะคะ เกี่ยวกับปัญหาความรักนะคะ ไม่ได้สมหวังอะไรแบบประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ แม้กระทั่งสิ่งที่คุณพยายามลงมือทำนะคะ เมื่อใดก็ตามที่คุณทำสิ่งใด คุณก็จะมุ่งมั่นฟันฝ่าจะประสบความสำเร็จลุล่วงนะคะ ลุล่วงไปได้ งานของคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะคะ จากความพยายามของคุณนะคะ แต่ทุกอย่างมันมาด้วยความ เอ่อ ความสามารถฝีมือของคุณโดย โดยเป็นหลักนะคะ คุณเป็นคนขยันมากเลยนะ คุณมีความสู้งานแบบไม่ท้อไม่ถอย คุณจะสามารถเอาชนะกับคู่แข่งปัญหาได้ทุกๆอย่างด้วยความตั้งใจจริงของคุณนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็บางท่านนะคะ มีในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางนะคะ ไปต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะ โอกาสการเดินทางก็ค่อนข้างสูงนะคะ อ่า เกี่ยวกับอะไรอีก จากที่เห็นอยู่หน้าไพ่นะคะ อืม ขอขยายความนิดนึง เกี่ยวกับเรื่องของความรักเหมือนกันนะ ความรักระหว่างคนสองคนนะคะ มีบางคู่นะ ไม่ ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ มีในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ เช่นเรื่องเงินนะคะ อืม คุยกันเรื่องเงิน มีความลังเลใจในการตัดสินใจเรื่องเงินอยู่ เอาเป็นเรื่องเงินจริงๆแหละนะคะ มีความกดดัน มีความเครียดปัญหาทางการเงิน อืม เป็นเรื่องเงิน เป็นเรื่องของคู่ชีวิต คนสองคน มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาทักมานะคะ อ่า หรือบางท่านนะ มีเรื่องของการไปซื้อบ้าน ซื้อร่วมกันกับแฟน ร่วมกับสามีหรือภรรยา แล้วก็ราวกับว่าเงินนะคะที่จะไปผ่อนบ้าน กู้บ้านไม่เพียงพอ หรืออาจจะหมายถึงการ กู้แบงค์ไม่ผ่าน อืม กู้แบงค์ไม่ผ่าน หรืออาจจะกู้ผ่าน นะคะ แต่ส่ง ส่งเงินไม่พอ ส่งผ่อนไม่พอ ไม่ทันอะไรประมาณนี้ค่ะ เกิดทำให้แฟนของคุณมีความเครียด และทำให้คุณต้องเหมือน ต้องขยันมากขึ้น กับการทำงานให้หนักขึ้น บางท่านจะเป็นเรื่องราวประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวนีน่าขอดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ อ่า ความรักของคนโสดนะ ความรักของคนโสดนะคะ มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจหรือเปล่า ความรักของคนโสดนะคะ มีนะ มีโอกาสได้เจอใครบางคนนะ แต่คุณก็ อยากจะศึกษาคนคนนี้ไปสักระยะหนึ่ง และคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ หรือได้ทำงานร่วมกันมาแล้ว แต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะ มีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนมีเซนส์นะคะ เป็นคนที่แบบดูแลตัวเองดีนะคะ สวยหล่อนะคนนี้นะ แต่ความสัมพันธ์ของคุณมัน มันจะเป็นในทิศทางที่แบบว่าค่อยๆดูกันไป ค่อยๆศึกษากันไปนะคะ พบกันในระยะยาวไหม ไปได้แบบเรื่อยๆ ต้องใช้คำว่าแบบเรื่อยๆ อาจจะยาวหรืออาจจะสั้นไม่ทราบ แต่ว่าไปแบบเรื่อยๆนะคะ ในรอบนี้นะคะ ก็ศึกษากันดีๆแล้วกันเนาะ อ่า ขอไปต่อในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในตอนนี้ เด็กถือถ้วยนะคะ พลังงาน มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ฝั่งของคุณก็ไม่รู้สึกไม่ค่อยดี ส่วนของเขาก็ มันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มัน แต่มันยังไปกันได้อะ มันยังมีการคุยกันอยู่ คุยกันได้แบบไปเรื่อย คือน่ารู้สึกว่าคุณจะมีความวิตกกังวล มีความเครียด แล้วคุณก็เหมือนจะโฟกัสในเรื่องของการทำงาน คนในครอบครัวของคุณ เช่น พ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณ ส่วนเขาเองก็โฟกัสกับการทำงานเหมือนกัน โฟกัส โฟกัสกับการทำงาน แล้วก็เขาน่าจะเป็นคนที่แบบ เหมือน take care ใครไม่ค่อยเป็น เอาใจใครไม่ค่อยเป็น เอาใจใครไม่ค่อยเก่ง หรือเอาใจคุณไม่ค่อยเก่ง แต่เขาก็เป็นคนที่แบบ โอเค ถ้าถึงเวลาเขาก็ดูแลคุณดีนะ เออ คุยกับคุณดี คนเนี้ยนะคะ จะได้ชัดเจนไหมในความสัมพันธ์ยังนะคะ ตอบว่ายังไม่มี มันไม่ ยังไม่มีอะไรที่แบบจะชัดเจน เหมือนต่างคนต่างก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องทำหรือที่ต้องโฟกัสอยู่นะคะ ส่วนใหญ่จะโฟกัสกันในเรื่องของการทำงานหาเงินซะมากกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของความรักก็เหมือนไปแบบเรื่อยๆก่อนนะคะ โอเค พลังงานของบางคู่นะ ทีนี้มาดูในเรื่องของ เอ่อ คู่ชีวิตนะคะ สามีภรรยา คุณแล้วก็เขาเป็นยังไงบ้าง ต่างคู่ก็ต่างตั้งหน้าตั้งตาทำงานขมักเขม้นนะคะ หาเงินนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินนะ ไม่ค่อยจะไปโฟกัสอย่างอื่นหรอก แต่ว่าตัวของคุณอะรู้สึกว่าช่วงนี้ดูแบบเครียดๆ ดูเบื่อๆ ดูเซ็งๆ เอ่อ จริงๆไม่มีโอกาสดีเข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะนะ อยู่ที่ว่าคุณรับโอกาสดีๆนั้นหรือเปล่า คุณมีความเครียดกดดัน ส่วนแฟนคุณเขาก็มีความเครียดนะ เหมือนกับว่าเขากำลังไปเจอใครบางคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่านะ หักหลังหรือทรยศ อืม หักหลังหรือทรยศ แฟนคุณเขาอยากได้ความช่วยเหลือจากใครบางคน เขาไปโดนกับดักของใครบางคนที่ขุดหลุมเอาไว้นะคะ แนะนำว่าไปทำบุญเยอะๆนะ ไม่งั้นสิ่งที่ สิ่งที่เขาตั้งใจทำมาตลอดชีวิตนะจะสูญเปล่า หรืออาจจะหมายถึงว่า เอ่อ เป็นเรื่องเงิน คือน่ารู้สึกว่ามันเป็น มันเป็นเรื่องเงินนะ เป็นเรื่องเงิน บางทีแฟนคุณอาจจะโดนใครบางคนโกงหรือหลอกเรื่องเงิน ถ้าแฟนคุณไม่ไปทำบุญ เงินนั้นน่ะ ที่ควรจะได้คืนกลับไม่ได้ เงินตรงนั้นน่ะ จะหายไปในพริบตา คุณเองก็มีความเครียดเรื่องเงินเหมือนกัน ถูกกดดันเรื่องเงินเหมือนกันนะคะ แต่ในให้แบบเรื่องของการทะเลาะกันน่ะ มันไม่มีหรอก เพราะว่าคุณกับเขาสองคนน่ะ มันผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะคะ ผ่านวิกฤต ผ่านมรสุมด้วยกันมาเยอะแล้วนะคะ จะให้แบบทะเลาะกันง้องแง้งแบบรุนแรง ตอนนี้คือน่ามองว่ามัน มันเป็นผู้ใหญ่แล้วอะ เออ นะคะ โอเค จบลงไปแล้วนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมการรักษาศีลห้าให้ครบนะคะ มันจะเป็นเกราะป้องกันให้คุณได้ ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็จงสุจริตในหน้าที่ของตัวเองนะคะ บ๊ายบาย